สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาตัดต้นเงินไหลมาด่างขาวนะคะ แล้วก็ต้นเงินไหลมาด่างสามสีกันก็จะเป็นสามต้นนี้เลยค่ะสามต้นนี้นะคะที่เรากำลังจะมาตัดเพื่อชำรากกันนะ ค่ะ เริ่มเลยเริ่มตัดต้นแรกเลยค่ะ เราก็ตัดตามความยาวที่เขามีได้เลยนะคะ แต่ว่าก็จะให้เหลือข้างล่างไว้สักหน่อย เพื่อให้เขามีกิ่งใหม่ที่จะมาทดแทนกิ่งเก่าได้นะคะ ที่เราตัดมาก็จะเป็นสองต้นนี้ได้สองกิ่งแล้วนะคะ เราก็จะมาดูการตัดกันนะคะ ให้ดูตามข้อค่ะ เราก็ตัดออกมาเป็นทีละข้อทีละข้อนะคะ ตามนี้เลย เสร็จปุ๊บเราก็ไปตัดต้นเงินไหลมาด่างขาวมาด้วยค่ะ อ่า แล้วก็ตัดทีละข้อเหมือนกัน แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ปูนแดงนะคะ เพื่อสมานแผลของเขานะคะ ให้ทาทุกต้นเลยนะคะ แต่ว่าใครจะไม่ทาก็ได้เนาะ แต่ว่าทาไว้ก็ดี และเราก็อย่าลืมนะคะ ที่จะมาสมานแผลให้กับกิ่งของเขาด้วยที่เราตัดของเขาออกมานะคะ นี่แบบนี้ค่ะ อ่า แล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งแป๊บนึง หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาชำรากในหินภูเขาไฟกับน้ำเปล่านะคะ แบบนี้เลยค่ะ ก็จะชำใส่น้ำแบบนี้นะคะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นรอให้เขาเกิดรากค่ะ แล้วก็เอาไปลงดินได้เลยนะคะ